สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Line คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์มาแนะนำ แอปนี้ฟรีนะคะ ฟรี 100% แล้วก็การถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท ใครอยากเล่นดูคลิปนี้ให้จบ แอปนี้มีชื่อว่า Pirate Captain อันนี้คือหน้าตาของแอปมันจะเป็นแบบนี้ ใครยังเล่นไม่เป็น ใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็แบบเอ้ยพี่แอปนี้มันเล่นยังไง หนูเล่นไม่เป็น ไม่ต้องตกใจค่ะ การเล่นของแอปของเขา ถ้าเราเล่นไม่เป็น เขาจะมีมือชี้บอกว่าเราจะต้องกดตรงไหน เราจะต้องทำยังไง อย่างอันเนี้ย นี่ เขาพอเรากดที่มือเสร็จใช่ไหม เขาจะให้เราดูโฆษณาเพื่อที่จะรับเหรียญทอง ประมาณนี้ ส่วน target หรือเป้าหมายหรือวิธีการที่จะได้คะแนนจะอยู่ตรงนี้ข้างบน นี่เห็นไหม มันจะมี ภารกิจ มันจะมีภารกิจให้เราทำ ซึ่งภารกิจตรงนี้หาได้จากด้านล่าง นี่ด้านล่างตรงนี้ นี่ตามนี้ วิธีการก็คือว่าให้เรากดตรงนี้เข้าไป หรืออันไหนก็ได้พอเรากดเข้ามาเสร็จ ให้เรากดตรงนี้ที่เขาเขียนว่าคลิกเดียว เราก็ส่งเข้าไป แค่นี้เองค่ะ การเล่น หลังจากนี้เราก็รอให้ครบเวลาแล้วเราก็มากดรับ หลังจากนั้นพอเราทำภารกิจเสร็จ เราก็จะได้รับธนบัตรตามนี้ เห็นตามนี้นะ ส่วนการถอนเงินในการถอนเงินของ Pirate Captain เขาจะใช้ธนบัตรในการถอน ซึ่งธนบัตรจะอยู่ตรงนี้ นี่ธนบัตรจะอยู่ตรงนี้ การถอนก็ของเขาการถอนของเขาก็คือว่าการถอนเข้า True Money Wallet ส่วนถามว่าแล้วแอปนี้มันจ่ายจริงไหม แอปนี้จ่ายจริงค่ะ นุ่นกดถอนมาแล้วอยู่ที่ 10.05 บาท เนี่ย กดถอนปุ๊บรอไม่ถึง 1 นาทีก็มียอดเข้า ซึ่งจำนวนเงินนี่ค่ะ 10.05 บาท นี่ อันนี้คือยอดที่ได้จาก Pirate Captain การถอนของเขาถอนเข้า True Money Wallet ก็กดที่ถอนใส่เบอร์ Wallet แล้วก็รับเงินแค่นั้นเองไม่ได้ยุ่งยาก ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมจากแอปนี้จะอยู่ด้านล่าง นี่ด้านล่างตรงนี้ มันจะมีภารกิจหรือมีกิจกรรมต่างๆให้เราทำ ใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนี่นะคะ เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ภารกิจเพิ่มเติมก็ตามนี้ นี่ตามนี้ คือโดยรวมๆนะคะนุ่นมองว่าแอปนี้หาคะแนนได้ค่อนข้างง่ายนะ แต่ บางคนรู้สึกว่าไม่ชอบอะนุชก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุหลักๆที่เราไม่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้เพราะอะไร ใครที่ไม่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ก็สามารถเม้นมาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบประมาณแบบนี้มองว่าเอ้ยมันหาคะแนนได้ง่ายก็บอกเหตุผลนิดนึงว่าทำไมมันเป็นแบบนั้น แล้วก็ เล่นไปแล้วไหม ถ้าเล่นไปแล้วถอนได้เท่าไหร่ก็เม้นมาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนเมนูอื่นๆที่มันนอกเหนือจากนี้หรือการหาคะแนนที่มันนอกเหนือจากนี้เราก็สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมาแนะนำแอปใหม่ที่สายฟรีถอนได้ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ใครที่ไม่ถนัดการแนะนำเพื่อนก็สามารถหาคะแนนได้เหมือนกัน ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงละกันนะคะ ส่วนลิงก์สมัครของแอปนี้ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป แอปนี้ทำได้เฉพาะ Android เท่านั้น ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถทำได้ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ